ครับ เรามาต่อกันที่การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตในข้อที่ 5 นะครับ โดยเราจะสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้ ซึ่งโจทย์นะครับ ให้จุด P เป็นจุดที่อยู่ภายนอกเส้นตรง AB ดังรูปนี้นะครับ แล้วก็จุด P จะเป็นจุดที่อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ เราสมมุติว่าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะสร้างส่วนของเส้นตรงจากจุด P ให้ตั้งฉากกับเส้นตรง AB สามารถทำได้ดังนี้ครับ เราจะใช้วงเวียนเหมือนเดิมนะครับ ตั้งไว้ที่จุด P เลย แล้วก็เราจะกะรัศมีนะครับ ให้ยาวพอประมาณให้พอตัดเส้นตรง AB นะครับ เราก็จะวาดเส้นโค้งยาวมาแบบนี้ เราจะได้จุดตัด 2 จุดนะครับ ซึ่งคือ จุด C และจุด D ครับ แล้วก็เราจะใช้จุด C และจุด D เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ โดยรัศมีเราจะกะพอประมาณเลยครับ ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ใช้จุด C เป็นจุดศูนย์กลาง ให้เส้นตรง ให้เส้นที่เราวาดนี้ตัดกันนะครับ เส้นเบี้ยวเส้นเบี้ยว เราจะได้จุดตรงกลาง เราเรียกมันว่าจุด E นะครับ แล้วเราจะลากเส้น PE แล้วเราจะทราบได้ไงว่า PE คือเส้นตั้งฉากกับเส้นตรง AB เราจะทำการวัดนะครับ เราวัดมุม ก็จะตรงกับ 90 องศาพอดีนะครับ 90 องศา แล้วอีกฝั่งหนึ่ง ตรงกับ 90 องศาพอดีครับ ก็จะได้ว่า PE เป็นเส้นตั้งฉากของเส้นตรง AB ครับ